ตุ๊กตาค่ะเป็นเจ้าของ Franchise แบรนด์แซ่บเศรษฐีนะคะปัจจุบันแบรนด์แซ่บเศรษฐีของเรานะคะก็ขยายอยู่ตามหน้าเซเว่นมีถึง 30 สาขาแล้วค่ะ ด้วยโมเดลธุรกิจมันเป็นขนาดเล็ก ด้วยตัว size kiosk นะคะที่พื้นที่3x3 ก็เลยทำให้เราขยายได้ค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็จะมีระบบในส่วนตัวของ POS และการ BOM สูตรที่เป็นระบบ แล้วก็ตัว fixed cost ที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วก็เลยทำให้แบรนด์ของเราค่อนข้างที่จะขยายไปได้อย่างรวดเร็วค่ะ แต่ณปัจจุบันเราเปิดแล้ว 30 และยังรอเปิดอีก 20 สาขา คือทั้งหมดจะเป็นอยู่ที่ 50 สาขา เราก็จะพยายามให้ลูกค้าที่รอการเปิดนะคะ ยังทำเลต่างๆของเราเนี่ยพยายามเปิดให้ครบให้ได้มากที่สุด เมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีในส่วนของทำเลให้มีพนักงานให้ แต่ณปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าแบรนด์ของเรากำลังเติบโต แล้วการดูแลพนักงาน แล้วก็การดูแลพื้นที่จัดสรรไม่เพียงพอ เราก็อยากได้นักลงทุนกลุ่มใหม่ที่มีทำเลอยู่แล้วนะคะ พร้อมที่จะเปิดกับเราอันนี้ก็คือเราก็จะต้องการกลุ่มนี้มากกว่ากลุ่มที่แบบให้เราหาทำเลให้เพราะตอนนี้ต้องแจ้งก่อนว่าทำเลที่เราหาให้ลูกค้าทั้งหมด 50 สาขาเนี่ยหมดไปแล้ว ก็อยากได้ลูกค้าที่มีทำเลแนะนำทำเลดีๆกับเราค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจ Franchise แซ่บเศรษฐีนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจแซ่บเศรษฐีสาขาอ้อมน้อยนะคะ จะเป็นเพจที่เราใช้หลักๆเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเบอร์โทร 0653614664 ค่ะ
สวัสดีค่ะว่านน้ำนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Franchise กุยช่ายสวรรค์นะคะ กุยช่ายสวรรค์ของอร่อยที่แบบอยู่คู่คนไทยมาเป็น100 ปีนะคะ มาให้ทั่วประเทศนะคะ ได้จับจองเป็นเจ้าของแล้วก็เปิดสาขากันเลย โดยที่ราคาเริ่มต้นนะคะ แค่ 9,999 บาทเท่านั้น ได้ร้านเบ็ดเสร็จพร้อมแบบจบปึ้งเลยค่ะ แล้วก็หม้อไหหนกกระมังหม้อถ้วยชามอะไรอย่างเงี้ยมีให้หมดค่ะ เรียบร้อยเลยนะคะ และคอนเซปต์ของเรานะคะที่สำคัญก็คือลงทุน 9,999 บาทนะคะ จะได้วัตถุดิบไปขายนะคะ คืนทุนได้เลยภายในวันเดียวนะคะ ก็จะได้กำไรเพิ่มอีก 3,000 บาทด้วยนะ ไปต่อยอดต่อได้เลยนะคะ แบบที่ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะคืนทุนกี่โมงนี่ถ้าสนใจก็แวะมาได้เลยนะคะ
สวัสดีครับฐานะตัวแทนแบรนด์ Sukishi นะครับตอนนี้ Sukishi มีแบรนด์ที่อยู่ในเครือที่ขาย Franchise ครับแบรนด์แรกก็คือ Sukishi บาร์บีคิวนะครับผมแบรนด์ต่อมาครับเป็นแบรนด์อาหารเกาหลีนะครับชื่อว่าวูโกกิครับผมแล้วก็มีแบรนด์เครื่องดื่มเป็นน้ำครับเป็นวาวาชานะครับผม Sukishi มีจุดเด่นของ Franchise คือเราเองครับจะมีทีม support และสนับสนุนในการเปิดสาขาครับโดยที่ owner ครับแค่นำเงินมาลงทุนอย่างเดียวนะครับเราจะ support ด้านการสรรหาบุคลากรให้ training ให้นะครับออกแบบให้ครับดูแลงานก่อสร้างให้นะครับครบจบในกระบวนการเดียวครับเปิดร้านได้เลยครับผมนอกจากนี้หลังจากเปิดร้านไปแล้วครับเราจะมี support ทีมของการในการช่วยเปิดร้านนะครับกับทีม owner แล้วก็มีการตรวจมาตรฐานทุกเดือนครับเพื่อ support อย่างต่อเนื่องครับเพื่อให้ owner รู้สึกอุ่นใจว่ามีเราดูแลอยู่ตลอดครับผมก็มี Facebook นะครับ Sukishi Franchise Center หรือสามารถติดต่อที่ thaifranchisecenter ก็ได้ครับจะมีข้อมูลให้ลูกค้าศึกษารายละเอียดของงบลงทุนด้วยครับ
สวัสดีครับปังก้อนทองนะครับกับผมก๊อฟกิตกวินครับ Franchise ปังก้อนทองของเรานะครับก็จะเป็นตัวขนมปังปิ้งเตาถ่านนะครับซึ่งมีต้นกำเนิดจากราชบุรีเลยสำหรับผู้ที่สนใจในการลงทุนนะครับเริ่มต้นง่ายๆเพียงแค่ 39,000 บาทนะครับมีวัตถุดิบให้ 100% support 100%มีทีมงานดูแล 100%นะครับสามารถทำกำไรได้ง่ายแล้วก็เริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายด้วยครับตอนนี้ในประเทศไทยนะครับมีแฟรนไชส์อยู่ทั้งหมด 150 สาขานะครับผมสำหรับท่านใดที่อยู่กรุงเทพก็สามารถ search จากตัว Delivery ได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถ search ปังก้อนทองสาขาจังหวัดนั้นๆได้เลยสำหรับผู้ที่สนใจแฟรนไชส์นะครับสามารถทักเข้ามาในเพจปังก้อนทองแฟรนไชส์ขนมปังครบวงจรได้ หรือว่าหากเป็นเบอร์โทรนะครับจะเป็น 0892432417 และ 0998545636 ครับผม
สวัสดีค่ะ จากอลังการซูชินะคะ คุ้มค่าคำใหญ่อร่อยคำโตซูชิทุกคำใหญ่ไหมคะ ก็คือเทียบกับราคามาตรฐานหรือว่าซูชิมาตรฐานของเราเนี่ยของเราจะใหญ่กว่าของเขาทั่วๆไป อย่างเครื่องปั้น เราใช้เครื่องปั้นที่นำเข้าจากญี่ปุ่น อย่างนี้นี่เป็นตัวเล็กนะคะ ถ้าอยู่ที่ร้านเราก็จะเป็นตัวใหญ่กว่านี้ด้วย standard ของเราเนี่ยก็คือเรามีทั้ง SOP มี recipe ทุกอย่างที่ชัดเจนในการตัดทุกอย่างนะคะ มันเลยทำให้ลูกค้า หรือว่าผู้ที่ซื้อ Franchise ไปเนี่ยมีระบบการจัดการหลังบ้านที่ดี ระบบ POS ที่เสถียรค่า Franchise นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 350,000 บาท 350,000 บาทเนี่ยสามารถเปิด kiosk แล้วก็สามารถขายจริงได้เลย ตอนนี้อลังการซูชินะคะ มีทั้งหมด 2 สาขาที่บิ๊กซีสุขสวัสดิ์และปตทพระราม 2 ค่ะ ซึ่งเรากำลังจะขยายไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ตอนนี้สามารถติดต่อเรา 0816558882 หรือ Line แอดนะคะ @AKSUSHI นะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ แบรนด์โกเต็งข้าวมันไก่ไหหลำนะคะ มีข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง แล้วก็ข้าวหมูกรอบค่ะ Franchise จะเริ่มต้นที่ 99,999 บาทนะคะ ส่วนถ้าเป็นหน้าร้านนะคะ จะเริ่มต้นที่ 899,000 ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าก็จะได้อุปกรณ์ แล้วก็พร้อมเปิดร้าน แล้วก็วัตถุดิบเปิดร้านค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะเป็น Facebook โกเต็งข้าวมันไก่ไหหลำน้ำจิ้มรสเด็ด เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0819059093
สวัสดีค่ะโป้ยจากแบรนด์เฮงปังปัวหวานเย็นสุดเด็ดเยาวราชนะคะ แบรนด์ของเรานะคะ เป็นหวานเย็นสไตล์ไทยจีนเยาวราชฮ่องกงหวานเย็นของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 50 กว่าเมนูนะคะ เต้าถึงบ๊วยยูสุค่ะ เป็นเมนู seasonal ของแบรนด์เฮงปังปัวค่ะ ลงทุนกับเรานะคะ เริ่มต้นที่ 99,000 บาทนะคะ ได้วัตถุดิบพร้อมขายทั้งหมดนะคะ 200 ถ้วยจำนวนวัตถุดิบนะคะ ตามนี้เลยค่ะ พร้อมตู้ kiosk พร้อมขายหมดทุกอย่างเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ 0864425588 ค่ะ
สวัสดีครับจอมนะครับจาก Sho Ramen thailand ของเราขาย Franchise เริ่มต้นที่ 390,000 บาทได้ทั้งหมดที่นี่เลย จุดเด่นของเราคือใครทำก็อร่อย แล้วก็ง่ายๆในการบริหารการจัดการ สามารถติดต่อได้ที่เพจ Sho Ramen thailand ได้เลยนะครับ เข้าไปดูในเพจได้เลย แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ในนั้นเรามีให้อยู่แล้ว เบอร์โทร 0841202319 นะครับ ติดต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ Mikucha นะคะ นุ่นนะคะ เป็นฝ่ายการตลาด ปีนี้แผนของเรามีในเรื่องของเมนูใหม่ๆ ตามกระแสฮิต in trend แล้วก็ไม่ตกยุคแน่นอนค่ะ อย่างเช่นตัวนี้โมจิเผือกนะ ช่วงนี้อยู่ในกระแสเลย ก็อยากจะให้หลายๆ คนลองทานกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้ปล่อยไปแล้ว รวมถึง Franchise ดีๆของ Mikucha ยังมีขายอยู่ตลอดด้วย สาขาก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ลองไปชิมกันที่สาขาต่างๆ ตัว Franchise เรามี 2 รูปแบบมีในเรื่องของ kiosk แล้วก็เป็น shop ที่สร้างขึ้นตามขนาดพื้นที่ ถ้าตัว kiosk นะคะก็จะเริ่มที่ 350,000 รวมถึงพื้นที่นะคะ ถ้าเป็นพื้นที่สร้างใหม่ 12 ตารางเมตรขึ้นไปก็ 400,000 บาทนะคะ ใครสนใจก็อาจจะสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Mikucha thailand ค่ะ
สวัสดีครับ ร้านกาแฟ Grazioso นะครับ ตอนนี้ร้านกาแฟของเรามีอยู่ทั้งหมด 8 สาขาตามโรงพยาบาล เราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกาแฟ มีโรงคั่วกาแฟ แล้วก็ทำกาแฟมาประมาณ 20 ปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นอาจารย์สอนวิชากาแฟด้านการสกัดกาแฟต่างๆ เครื่องชง super fully automatic ตัวนี้มันจะลดปัญหาเรื่องทักษะของบาริสต้าลงไปเยอะมากๆครับ เพียงแค่กดปุ่มเดียวช็อตก็จะไหลออกมาได้อย่างสวยงามและคุณภาพดี เราสามารถตั้งปริมาณช็อตตั้งระดับน้ำได้ทั้งหมดเลย ถ้าเกิดว่าสนใจก็เริ่มต้นอยู่ที่ 390,000 บาท รวมค่าบริการ Franchise แล้วจะมีอุปกรณ์เครื่องชง super fully automatic นี้ให้ด้วย ยังไม่รวมค่าก่อสร้างคืนทุนไวมาก ราคาไม่แพง เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 45-55 บาท ระยะเวลาคืนทุนอยู่ไม่ควรเกิน 2 ปี บางสาขาของเราคืนทุนภายใน 7 เดือนครึ่งก็คืนทุนแล้วนะครับ สนใจติดต่อได้เพจร้านกาแฟ Franchise Grazioso เบอร์โทรเป็นเบอร์ส่วนตัวผมแล้วกันนะครับ 0929619982
สวัสดีครับ มีความสุขชานมไข่มุกกระบอกนะครับผมปัจจุบันนะครับผมทางธุรกิจ Franchise ของชานมไข่มุกกระบอกนะครับมีสาขาอยู่ทั้งหมดนะครับ85 สาขาด้วยกันนะครับผมในปัจจุบันมีแผนที่จะขยายนะครับผม Franchise ของมีความสุขและก็ Franchise อื่นๆภายในเครือของบริษัทมีความสุขด้วยเช่นกันนะครับผมฝากติดตามได้ที่เพจได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ กี้ค่ะ มาจากแบรนด์รสโบราณสเตชันค่ะ ตอนนี้แบรนด์ของเราพัฒนาในเรื่องของโกโก้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือลงทุนไม่เยอะ แล้วก็คืนทุนง่ายค่ะทำง่ายด้วย ตอนนี้เราทำเป็น portion ค่ะ เพื่อให้ลูกค้าทำงานที่สะดวกมากขึ้น แล้วก็ควบคุมคุณภาพรวมถึงต้นทุนได้อีกด้วยนะคะ ตอนนี้มี 10 สาขาค่ะ ไม่รวมสาขาสำนักงานใหญ่ค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะที่เราจัดในตอนนี้ก็คือเซ็ต89,000 ค่ะ เหลือ 40,900 บาทค่ะ จะได้ทั้ง kiosk อุปกรณ์การทำทั้งหมดค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะเสิร์ฟให้ลูกค้าทั้งหมด 200 แก้วค่ะ ช่องทางการติดต่อ Line Official @รสโบราณค่ะ ROSBORAN ค่ะ หรือโทร 0889786629 ค่ะ
สวัสดีค่ะโมนะคะ จากทีมการตลาดของ O-li-no Crepe and Tea นะคะ ตัว O-li-no Crepe and Tea ของเราตอนนี้ก็ถ้ามีสาขารวมกันทั้งทั่วประเทศก็จะมีอยู่ที่ประมาณ 80 สาขานะคะ signature ของตัวชาของเราเนี่ยจะเป็น signature ตัวชาข้าวหอมของเราก็จะมีทั้งเครปร้อนเครปเย็นจุดเด่นก็จะมีตัวชานะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าสนใจตัว Franchise ของเรานะคะ จะมี 3 ขนาดด้วยกัน เป็นตัวแบบแพลตินัมออร์แกนิกนะคะ แล้วก็จะมีแบบตัวแพ็กเกจที่เป็น standard รวมทั้งพรีเมียมแพ็กเกจของเราด้วยนะคะ เริ่มต้นก็จะอยู่ที่ประมาณที่ 190,000 บาท สามารถติดตามช่องทางของเราก็จะมีทั้ง Facebook Instagram สามารถ search ได้ที่ O-li-no ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะแบรนด์แฟรนไชส์โทรชะนะคะเรามีทั้งชานมไข่มุกกาแฟสด แล้วก็มีเครื่องชงกาแฟเด่นๆของเราอันนี้ก็จะเป็นชาไทยกับช็อกโกแลตฝรั่งเศสที่ทำมาเป็นตัว Slurpee ครับช่องทางการติดต่อสามารถ add ไลน์ @โทรชะ th ได้นะคะมี at sign ข้างหน้า แล้วก็เบอร์โทร 0646593564 ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มนะคะ แบรนด์ของเราชื่อแบรนด์ CODE CLEAN ค่ะ เราเป็นแบรนด์ร้านสะดวกซักอัจฉริยะ ตอนนี้เรามีทั้งหมด 250 สาขาค่ะ จุดที่เราแตกต่างจากที่อื่นเลย คือเราแถมเครื่อง vending ฟรีในทุกแพ็กเกจค่ะ ซึ่งเขาสามารถสั่งการเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าได้ และร้านของเราไม่ต้องใช้เครื่องแลกเหรียญค่ะ ราคาแพ็กเกจของเราเริ่มต้นที่ 1.79 ล้านค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจก็คือสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 029539222 ค่ะ
สวัสดีค่ะ เจมส์นะคะ จากทันใจ Wash and Dry ค่ะ เราเปิดบริการร้านสะดวกซักนะคะ 24 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ส่วนของเราเนี่ยเริ่มต้นราคาแค่ 690,000 บาทเท่านั้นค่ะ เรามีรับทำทั้ง Franchise แล้วก็แบบ non Franchise ค่ะ ลูกค้ามีชื่อร้านมาเอง อันนี้เราก็สามารถทำให้ได้ค่ะ ข้อดีของเราคือจ่ายจบครบไม่จุกจิก ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็ติดต่อเราได้ที่ Line แอดนะคะ ทันใจ Wash Dry ติดกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมกิตกเสด็จครับ จากแบรนด์ครูโอครับครูโอเป็นร้านซักรีดซักแห้งยุคใหม่ครับ ที่เราเอาระบบดิจิทัลเข้ามาช่วยบริหารจัดการร้านซักรีดบริหารจัดการได้ง่าย และเป็นระบบยิ่งขึ้นนะครับ ช่วยให้ร้านเนี่ยมีมาตรฐานในการจัดการ และเรามีในเรื่องของการ set up การติดตั้งตัวอุปกรณ์เครื่องเตารีดไอน้ำอุตสาหกรรมนะครับรวมไปถึงเครื่องซักอบนะครับเป็นเชิงพาณิชย์พร้อมกับตัวระบบบริหารจัดการ POS ที่พัฒนาโดยครูโอในเรื่องของตัวพนักงาน เราก็ยังมีการ training นะครับเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานในการบริหารจัดการร้านรวมถึงการให้บริการให้กับลูกค้านะครับผมสำหรับใครที่สนใจ Franchise ร้านซักรีดซักแห้งยุคใหม่ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line CLUO @CLUO นะครับหรือโทร 0936362414
สวัสดีครับ ผมเอกนะครับจากบริษัทคันโปรดบริษัทคันโปรดเนี่ยเราทำมาทั้งหมด 17 ปีแล้วทำเกี่ยวกับเรื่องการล้างรถดูแลรถสำหรับ Franchise เราเปิดมา 3 ปีนะครับตอนนี้เรามีอยู่ที่ 8 สาขานะครับที่เปิดดำเนินงานแล้วนะครับและภายในสิ้นปีนี้ก็จะมีอยู่ที่ 12 สาขานะครับเรื่องล้างรถอัตโนมัติล้างแบบไม่ต้องลงจากรถก็จะใช้เวลาน้อยประมาณ 7 นาทีครับเป็นธุรกิจที่ทำให้เราเนี่ยมีเวลาเพิ่มขึ้น เครื่องล้างรถที่มีระบบ AI นะครับเรารับประกันเรื่องความสะอาดหลังการล้าง ถ้าล้างแล้วไม่สะอาดเนี่ยสามารถแจ้งผู้จัดการเจ้าหน้าที่เราได้ และนอกจากนี้เรามีทีมงานดูอาชีพตั้งแต่เปิดร้านนะครับหาทำเล หา location และถ้าทำเลที่ไม่ดีเราก็จะไม่เปิด เพราะเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้คืนทุนภายใน 3 ปี ถ้าดูระยะเวลาการคืนทุนเนี่ยมากกว่า 3 ปีเนี่ยเราก็จะไม่แนะนำให้เปิด เริ่มต้นการลงทุนนะครับ ถ้าสมมติเรามีพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยใช้เงินลงทุนประมาณ 2.2 ล้านนะครับ แต่ถ้าสมมติเราไม่มีอาคารต้องมีก่อสร้างก็ค่าก่อสร้างอันนี้แล้วแต่นะครับ เราจะมีแบบให้ก็ประมาณ 3 ล้านถึง3ล้าน5นะครับสำหรับเบอร์โทรนะครับ สามารถโทรได้ที่เบอร์ 082269 636615 นะครับหรือพิมพ์ใน Google ว่าคันโปรดครับผมนะครับแล้วก็สามารถทักเข้ามาได้เลยครับทั้ง LINE และก็ Facebook ครับ
สวัสดีค่ะ เรา World of Pet นะคะทำเกี่ยวกับเรื่อง Franchise ของ Grooming ก็จะมี 2 แบบก็คือจะมีแบบเป็นร้านนะคะ แล้วก็กำลังทำเป็นในเรื่องของรถ Grooming เคลื่อนที่คือค่า Franchise จะเริ่มต้นประมาณ 300,000 บาทนะคะ Franchise Pet Shop เราก็จะมีอยู่ 3 ไซส์ 3 ขนาด S M L นะคะ ตัวไซส์ L ของเราจะมี Grooming อยู่ข้างในด้วย ก็คือเป็นทั้ง Pet Shop ขายสินค้า แล้วก็เป็น Grooming อยู่ในไซส์ L ด้วยนะคะค่ะสนใจ Franchise Grooming Pet Shop ของเรานะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0924741717 ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเซนแมทนะคะ Franchise คณิตศาสตร์ค่ะ เน้นโจทย์ปัญหานะคะ ปัจจุบันมีทั้งหมด 60 สาขาทั่วประเทศ ราคา Franchise ของเราจะอยู่ที่ 250,000 บาท สนใจสามารถติดต่อทาง Line Official นะคะ สามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลย เรามีข้อเสนอพิเศษให้สำหรับปีนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนิพัฒน์ อุ้งปกรณ์แก้วนะครับ เป็นเจ้าของ Franchise ปิงกูซิลิสในประเทศไทย โรงเรียนภาษาอังกฤษปิงกูก็เป็นโรงเรียนนอกระบบนะครับสำหรับเด็กเล็กๆนะครับอายุ 2 ขวบครึ่งถึง 9 ปี เป็นหลักสูตรที่มาจากประเทศอังกฤษมีอยู่ทั้งหมด 4 ระดับเป็นมาตรฐานยุโรป CEFR การลงทุนนะครับก็จะเหมาะอย่างยิ่งกับในประเทศไทยที่เรายังต้องการภาษาอังกฤษอีกจำนวนมาก ปัจจุบันนี้เรามีทั้งหมด 9 สาขานะครับเราจัดเก็บค่าธรรมเนียมใบอนุญาตในการเปิดโรงเรียนภาษาอังกฤษปีกุของเราเนี่ยครับอยู่ที่ 400,000 บาท ถ้าสนใจนะครับติดต่อผมได้โดยตรงนะครับ ผมชื่อนิพัฒน์เบอร์โทรศัพท์เป็น 0819216535 เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อทาง add ไลน์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
สวัสดีค่ะ Franchise ออฟฟิศเมทพัทนะคะ เราเป็น Franchise ในเครือของเซ็นทรัลรีเทลค่ะ ก็จะเป็น Franchise เกี่ยวกับการเปิดร้าน อุปกรณ์สำนักงาน เครื่องเขียน IT แล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์เพื่อภาคธุรกิจ Franchise ของเราลงทุนเริ่มต้น 2.9 ล้านบาทนะคะ รวมทุกอย่างแล้วพร้อมเปิดพร้อมขายแล้วค่ะ ถ้าสนใจ Franchise ต้องการที่จะต่อยอดฐานลูกค้ามาเป็นแบบลูกค้า B2B ลูกค้าองค์กรมากขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อเรามาได้ที่เบอร์โทร 0991285000 ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะแบรนด์หมอมวลชนนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับสิวฝ้าหน้าใสนะคะบำรุงผิวจำหน่ายนะคะ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องสำอาง แล้วก็ทำทรีทเมนต์เช่นกดสิว นวดหน้ามาร์กหน้าต่างๆนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ สุขภาพก็มีถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ที่จะร่วมธุรกิจกับหมอมวลชน 1 ต้องมีสถานที่ 2 มีพนักงานที่จะส่งเข้ามาฝึกอบรมนะคะ ด้วยกัน2คนผู้ประกอบกา อายุเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ต้องมีพนักงานอีกคนหนึ่งอายุไม่เกิน 40 ปี ทางบริษัทเนี่ยจะอบรมให้การลงทุนนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 100,000 ถึง 150,000 จะมีเงินค้ำประกันการทำกิจการเนี่ย 50,000 คืนเมื่อเลิกสัญญา และก็เงินค้ำประกันการทำกิจการต่อเนื่อง ติดต่อ add ไลน์ที่หมอมวลชน หรือว่าติดต่อที่เบอร์ 029262525 นะคะ แล้วก็ต่อที่ 279
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน Franchise Solution อันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187